ตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องทางช่องข่าวเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
ไม่
เพราะใจ
เออเขา
ของห่วงถึง เตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
ตอน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า ได้เป็น
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงา ไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
เงาเงา
เหมือนกับเราก็แบบ เงาเงาอ่ะ
เงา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 
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
ได้ไหม อีกวัน เปลี่ยน ใจ ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง เปล่าไม่มีอะไรหรอก ตี 5นี่จะนอนไม่พอ น้อย อืม ว้าว ฉันโกหกเมียบอกกับมีคืนนี้เฮียประชุม
รับอะไร
ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะ
มีสองอย่างอะหมูเนื้อมีหมดอะ
งั้นเอาเส้นเล็กแห้งหมู
เลขแห้งหมู
เล็กแห้งหมู
เดี๋ยวได้ค่ะ ไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ
ไม่ใส่ถั่วงอก
ผักเดี๋ยวผักโรยนิดเดียวแล้วก็กระเทียมไม่เอาค่ะ โอ้ยลืมไปขอน้ำซุป
นี่ สั่งใหม่หมดเลยจำไม่ได้เอาใหม่ เส้นเล็กหมู ไม่ใส่ถั่วงอก
เปลี่ยนใจวุ้นเส้นดีกว่า
ตกลงจะเอายังไงกันแน่คะ สั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยจำไม่ได้
นี่
ไอ้กอง
ตะโกนใส่หน้าลูกค้าว่าเหวไวๆแบบนี้ได้ไงไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกินจะไปไหนก็ไป
อยู่ได้ร้านแบบนี้อยู่ได้ให้มันรู้ไป
เออ น่ารำคาญลูกค้าเรื่องมาก
ไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกิน
ไอ้กอง ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ตูนบอดี้สแลม ไม่มีไหม ผมไม่ว่าผมไม่ว่า ไอ้ดอม
ปิดท้ายกันด้วยวันเด็กปีนี้ครับ 7HD คิดดี Kids Day ขอส่งความสุขต้อนรับวันเด็กแห่งชาตินะครับ
วันเสาร์นะครับ วันเสาร์
เชิญน้องๆติดตามชมกิจกรรม 7HD Live คิดดี Kids Day
2514 ครับ
2022 พบกับการแสดงจากการ์ตูนดังสุดสัปดาห์พี่จ้าจันอิมจา
วันเสาร์พ่อแม่ในอังสิบครับวันที่ 17 กรกฎาคม 2510 ครับ
และร่วมพูดคุยสดกับทีมนักแสดงบอสชนกันแพรวเชอมาวีภูมิเกียรติภูมิ
เจ็ดธนาเชษฐ์ครับ
แอนนากลึกส์ครับ แล้วก็การณัฐชา ฤทธิ์วิทยพงศ์และพิธีกรอารมณ์ดี คุณปุ้มเปรมสุดากฤษกฤษดา และคุณอายสอนสวรรค์นะครับ
นอกจากนี้ค่ะยังมีของรางวัลมากมายนะคะ รวมถึงยังมีปฏิทินปีใหม่ช่อง 7 HD แถมลุ้นกล่องสุ่ม 7 HD คิดดี
อ้าว
Kids Day ด้วยค่ะ
ปืน
ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันเสาร์ที่ 8 มกราคม เวลา 8:30 น.ทาง Facebook และ YouTube CH7 HD ค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะปัญญาธนังโหติ
สติมโตสุเวเสโยผู้มีสติย่อมดีขึ้นทุกวันด้วยครับ
ปัญญาเป็นทรัพย์อันประเสริฐ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปกันที่รัสเซียไปดูภาพเทศกาลตุ๊กตาหิมะครับจัดขึ้นที่สวนสาธารณะอุริสกีในเมืองคาซัน ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ เพื่อจะฉลองการที่มีหิมะตก โดยหิมะที่ตกลงมาปีนี้มีลักษณะค่อนข้างแห้งและร่วน เนื่องจากแข็งตัวในอุณหภูมิเฉลี่ยราวติดลบ 10 องศาเซลเซียส จึงทำให้ปั้นตุ๊กตาหิมะได้ยาก แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเด็กๆนะครับลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชาติบ้านเมืองประกอบด้วยนานาสถาบัน อันเปรียบได้กับอวัยวะทั้งปวงที่ประกอบกันขึ้นเป็นชีวิตร่างกาย ชีวิตร่างกายดำรงอยู่ได้เพราะอวัยวะใหญ่น้อยทำงานเป็นปกติพร้อมกันอย่างไร ชาติบ้านเมืองก็ดำรงอยู่ได้ เพราะสถาบันต่างๆตั้งมั่น และปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยพร้อมมูลอย่างนั้น พระบรมราโชวาทของพระบา
สมเด็จ
ทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัว